เราจะยึดหลักอะไรระหว่างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกับ เนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกซึ่ง
การที่รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหกวงเล็บสิบห้าบัญญัติให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญกระทำได้โดยที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภามุ่งประสงค์ให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นการใช้อำนาจของรัฐสภาโดยเฉพาะ
อืม
สิ่งนี้ตอบสิ่งที่เนื้อหาสาระของกระบวนการที่ผ่านวาระหนึ่งสองเนี่ย
ครับ
ขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้ว
ขณะนี้กลุ่มทุนสามานพยายามที่จะกลับเข้ามาสู่อำนาจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าแก้รายมาตราประชาชนตามทันว่าเฮ้ยนี่คุณแก้เพื่อเอื้อเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนแน่นอน เขาจึงต้องแก้ทั้งฉบับ
คราวนี้คนเสื้อแดงโผล่ละ บางคนว่าโอ้ยม็อบมันกล่อยเดี๋ยวมาอีก คอยดูฮะ ทางทางเดียวกันรัฐบาลต้องอาศัยจอนที่ ม็อบกำลังอ่อนแอทำการกวาดล้างเป็นเรื่องปกติ นะครับ ตอนนี้ รัฐธรรมนูญแก้ได้ไหมแก้ได้ต้องผ่านประชามติถ้าไม่ผ่านประชามติก่อนแล้วไปแก้คุกฮะ คอยดูนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย ในยุคก่อนๆเรายังเห็นคุกรัฐมนตรีเห็นคุกสส เห็นประปรายแต่ผมมั่นใจนะว่ารอบนี้คุกยกเข่งอ่ะไม่ใช่ธรรมดานะคุกยกเข่ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือแก้รัฐธรรมนูญยังไงก็ล่มนะครับทำไมแก้ไม่ได้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนฮะเรื่องของการวิจารณ์ไม่ว่าจะเป็น หมอวรงค์ไม่ว่าจะเป็นพี่เอ๋สมชายแสวงการ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องตอนนี้
การที่รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหกวงเล็บสิบห้าบัญญัติให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญกระทำได้โดยที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภามุ่งประสงค์ให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นการใช้อำนาจของรัฐสภาโดยเฉพาะ
อืม
สิ่งนี้ตอบสิ่งที่เนื้อหาสาระของกระบวนการที่ผ่านวาระหนึ่งสองเนี่ย
ครับ
ขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้ว
อือฮึ
ขัดยังไงครับเพราะร่างที่ผ่านวาระสองเนี่ย ไปให้มีสสร ทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้ง
อืม
สองร้อยคนสองร้อยเขต
อือฮึ
ไม่เกี่ยวพันกับสภาเลยถ้าดูรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหกวงเล็บสิบห้าเนี่ยบอกว่าหน้าที่ของสภาคือประชุมร่วมกันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม อือฮึ
หรือบัญญัติกฎหมาย
ครับ
แต่คุณกำลังเอาอำนาจไปให้ใครก็ไม่รู้ที่อ้างมาจากการเลือกตั้งสองร้อยคน
อืม
แล้วไปทำการร่างรัฐธรรมนูญเลย
อือฮึ
ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าอันเนี้ย ขัด อีกทั้ง
อืม
เมื่อร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว สภาที่เรียกว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญสองร้อยคนเนี่ย เป็นอิสระเด็ดขาด ไม่เอาร่างรัฐธรรมนูญกลับมาให้สภาพิจารณาให้ความเห็นชอบหรือแก้ไขรายมาตรา
อืมอืม
เอาไปทำประชามติเลย ยิ่งชัดเจนว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่มีความเกี่ยวพันกับ
อืม ไอ้รัฐสภาครับ
รัฐสภาเลยซึ่งมีหน้าที่นะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ครับ ฮะ
ประเด็นที่สองเนี่ยท่านบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยใช้กระบวนการทางนิติบัญญัติเนี่ยมีหลักเกณฑ์วิธีการแตกต่างจากการทำหน้าที่ในกระบวนการนิติบัญญัติทั่วไปมีเป้าหมายปกป้องความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญ
อืม
และรักษาความต่อเนื่องของรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญ กล่าวคือ รัฐสภามีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมแต่เป็นอำนาจซึ่งได้รับมอบ จำกัดทั้งรูปแบบกระบวนการและเนื้อหา
อืม
รัฐสภาจึงต้องทำหน้าที่ตามได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด
อืมอืม
หมายความว่าที่ผมบอกว่าสภามีอำนาจก็จริงแต่ถ้าประชาชนไม่อนุญาตก็ทำไม่ได้
อืม อืมอืมอืม
เมื่ออนุญาตแล้วท่านก็ยังทำหน้าที่ในกรอบ
ต้องอย่างเคร่งครัดด้วยอืม
อย่างเคร่งครัดอีก ไปมอบให้คนอื่นไม่ได้
อืม
นะไม่โดยไม่อาจกระทำนอกขอบเขตหน้าที่และอำนาจที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้
อืม
การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจึงต้องอยู่ในเงื่อนไขที่มีความผูกพันกับรัฐธรรมนูญฉบับเดิม
อืม
ก็คือรัฐธรรมนูญหกสิบ
อืม
ซึ่งถ้าตรวจรัฐธรรมนูญหกสิบก็จะเห็นว่ามีเพียงหมวดสิบห้าบัญญัติให้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้เท่านั้น
อืม
ไม่มีบทบัญญัติใดให้จัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ทั้งฉบับ
ครับ
เห็นไหมอันนี้คือเคลียร์เลย
ฮะ อ่า
ว่าที่ทำมาเนี่ยวาระหนึ่งสองแล้วจะโหวตพวกนี้ผิด
อืม
แต่ศาลก็ยังกรุณาไว้นิดหนึ่งบอกว่าในวรรคอันนี้ก็เป็นประเด็นถัดมา
ครับครับ
ว่าถ้าจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยวิธีการร่างรัฐธรรมนูญ ให้หมวด สิบห้าทับหนึ่ง เป็นการมีผลต่อการเลิกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
อืม
ถ้าจะทำ ต้องการทำเช่นนั้นเนี่ยนะก็ต้องจัดทำให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติเสียก่อนว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
อืม อืมอืม
ถ้าออกเสียงประชามติเห็นชอบจึงดำเนินการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่ได้บอกด้วยว่าให้ใครทำนะ
อืมอืม
ไม่ได้บอกให้สสร
ครับครับ
สองร้อยคนสองร้อยเขตซึ่งผมคิดว่าทำไม่ได้
อืม
แต่ จากการร่างรัฐธรรมนูญในอดีตมีตั้งแต่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
นะฮะ
กรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ
นะฮะ
สภาร่างเอง
นะฮะ
หรือคอรอมอไปแต่งตั้ง
อืม
สสรก็มาจากการแต่งตั้ง
ครับ
ต้องกลับไปเคร่งครัดโดยการยึดโยงกับสภาถ้าจะร่างรัฐธรรมนูญนะ
อืม ครับครับ
จากนั้น เมื่อร่างรัฐธรรมนูญเสร็จ จึงนำไปออกเสียงประชามติอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทั้งหมดที่พูดอย่างนี้เนี่ยเป็นคำวินิจฉัยในหน้าสิบที่เคลียร์มาก
ครับ
หนึ่ง สภาทำผิดกระบวนการ
นะ
ตั้งแต่ต้นเลยหนึ่งคือคุณไม่ได้ไปถามประชามติมาก่อน
ครับ
คุณอาศัยอำนาจผ่านวาระหนึ่ง
อืม
แก้ไข ในวาระสอง
ครับ
และกำลังจะลงมติในวาระสาม
ครับ
ทั้งหมด ผิดกระบวนการ และเนื้อหาผิดเพราะคุณไปมอบอำนาจให้กับสภาละสสร
ครับ สสรอ่า
อ่ะโอเคนะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญหลังจากนี้ไป อาทิตย์สองอาทิตย์หรือภายในเดือนนี้อาจจะไม่มีพวกตะแบง หรือพวกศรีธนญชัยออกมาพูดอะไรมาก เพราะผมคิดว่าประชาชนเข้าใจแล้วตอนนี้ แต่รอไปสักสองเดือนสามเดือนคนลืมพวกนี้จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญ นั้นถ้าพวกเราเข้าใจประเด็นต่างๆเหล่านี้ถ้าพวกนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์เมื่อไหร่เราต้องเอาความจริงไปต่อสู้ฮะ ประเด็นของผมอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องซึ่งผมสรุปพี่น้องเห็นภาพแล้วครับว่าการแก้รัฐธรรมนูญมีสี่เลเวล ยากเล่าไปแล้ว ยากมากถ้ารวมหกประเด็นนั้น ยากที่สุดถ้าจะทำใหม่และแก้ไม่ได้เลยก็คือเปลี่ยนแปลง รูปแบบการปกครองจากระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไปเป็นแบบอื่นหรือเปลี่ยนรูปแบบรัฐอันนั้นคือแก้ไม่ได้เลยสี่เลเวล คำถามถามว่า ทำไมมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งตะแบงทั้งปีฮะที่จะแก้ให้ได้ ผมวิเคราะห์ในฐานะที่ผมเป็นนักการเมืองพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าขณะนี้กลุ่มทุนสามานพยายามที่จะกลับเข้ามาสู่อำนาจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าแก้รายมาตราประชาชนตามทันว่าเฮ้ยนี่คุณแก้เพื่อเอื้อเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนแน่นอน เขาจึงต้องแก้ทั้งฉบับ เพราะทั้งฉบับมันซุกได้เนี่ย ที่เรามีการพูดคุยแล้วว่าเวลาแก้รัฐธรรมนูญทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ มันต้องมีทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญอีกสิบฉบับ เท่ากับต้องทำกฎหมายทั้งหมดสิบเอ็ดฉบับ การที่กลุ่มทุนสามานต้องการกลับเข้ามาสู่อำนาจผ่านวิธีการเลือกตั้ง ผมย้ำนะฮะบัตรหนึ่งใบกับบัตรสองใบมีความหมายมาก
เพราะนั้นก็จะมีประเด็นขึ้นมาว่า เมื่อผ่านวาระสามแล้วเนี่ย เมื่อมีสสรแล้วเนี่ย เราจะต้องทำประชามติฟังเสียงประชาชนก่อนหรือไม่ ถ้าฟังตามแนวทางของศาลวินิจฉัยของการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ต้องทำประชามติก่อน ตรงนี้ ถึงวันนั้นจริงๆเราก็จะต้องมาหาข้อสรุปกันว่า ระหว่างรัฐธรรมนูญสองห้าหกอนุแปด ที่ เขียนไว้ว่าเมื่อทำร่างเสร็จ ทำประชาค่อยไปทำประชามติ ไม่ได้เขียนไว้เลยว่า ก่อนทำร่าง ให้ถามประชามติ เพราะนั้น เราจะยึดหลักอะไรระหว่างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกับ เนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกซึ่งตอน
เองดังนั้นพอไปร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย จึงทำไม่ได้ แต่ก็ยังมีวรรคท้ายของหน้าสิบถ้าอยากจะทำก็ต้องไปประชามติเสียก่อน กระบวนการตอนนี้มันเลยขั้นตอนทั้งสองขั้นไปแล้ว และเนื้อหามันก็เป็นเนื้อหาที่มีการให้มีสสรเลือกตั้งซึ่ง อิสระเด็ดขาด จากสภาเพราะฉะนั้นเห็นว่า กระบวนการก็ข้ามไปแล้ว เนื้อหาก็ไม่ถูกขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น ทางออกก็คือว่ามันต้องตกไปส่วนจะตกไปอย่างไร ด้วยวิธีใดก็เดี๋ยวหารือท่านประธานนะ
ในฝ่ายนี้นะก็ยืนยันว่ามันแก้ไม่ได้ ต้องทำ เขาเรียกว่าประชามติก่อน การคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ผ่านมาก็มีการขู่ นะครับว่าจะจัดการ นะกับศาลรัฐธรรมนูญนะเพราะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย รัฐธรรมนูญเนี่ยแก้โดยประชาชนเป็นของประชาชนศาลรัฐธรรมนูญเขียนไว้นั่นหมายความว่าประชาชนก็สามารถยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญได้ ปิยบุตรก็โพสต์โอ้ใหญ่มากยิ่งใหญ่มโหฬาร นะครับในส่วนของเพื่อไทย นะ ผู้อำนวยการพรรคก็ยืนยันบอกว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแกนนำ ซึ่งเป็นหมอม็อบสามกีบ ก็บอกว่าถ้าไม่แก้มีเรื่องแน่กลุ่มไอล้อมันบอกไม่มีเรื่องแน่อะไรก็เกิดขึ้นได้โอ้โหใหญ่โตมโหฬารมโหระทึกเลยทีเดียว นะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยที่น่าสนใจคือต้องใช้งบ สี่พัน ล้านในการทำประชามติ คำถามที่น่าสนใจก็คือว่ามันแก้เพื่อใคร ไกลได้ประโยชน์จากการ แก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ นะครับที่สำคัญก็คือมันแก้ไม่ได้เพราะอะไร ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยได้เขียนชัดเจน นะครับได้เขียนชัดเจนว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น นะครับ จะสามารถแก้ไขได้ต่อเมื่อต้องมีการทำประชามติ มีการไปฟ้องร้องต่อศาลในประเด็นนี้ ว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ นะครับขอให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญได้ทำหนังสือไปสอบถามมีชัยฤชุพันธ์ ว่าผู้ร่างมีเจตนารมณ์อย่างไรอ้างอย่างไรเหตุการณ์เป็นอย่างไรมีชัยฤชุพันธ์ก็ ยืนยัน ว่าทำได้ต้องทำประชามติเสียก่อนศาลรัฐธรรมนูญก็ พิพากษาลงมาเป็นเสียงข้างมาก นะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำได้ แต่จะต้องลงทำประชามติเสียก่อนการทำประชามติเสียก่อนต้องมีเสียงข้างมาก นะครับจึงจะสามารถทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เมื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จ นะครับ ก็ค่อยมาทำประชามติอีกครั้งว่าประชาชนเห็นชอบหรือไม่ถ้าไม่เห็นชอบก็ยังคงต้องใช้รัฐธรรมนูญเดิมต่อไป การที่สภาล่างนะสภาสสสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ทำการผ่านวาระหนึ่งวาระสองและก็จะทำการผ่านวาระสาม ที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไหมเคยเกิดมาก่อนแล้วร้องอยู่ที่ปปช. เพราะไม่ทำประชามติก่อนแล้วทำบวชสาม สามวาระไปแล้วเหตุการณ์ลักษณะเดียวกัน ปัจจุบันนี้ วิษณุเครืองามในฐานะรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าวิธีการคือต้องคว่ำ นะฮะหรือโหวตไม่ให้ผ่าน ถ้าโหวตผ่าน ก็หมายความว่าเป็นการกระทำความผิดร่วมกันสสติดคุกระนาว พรรคร่วมรัฐบาล นะครับก็กำลังจะมีการหารือกันว่าจะทำยังไง นะฝ่ายค้านฝ่ายต่อต้านก็บอกไม่แก้ดิไม่แก้ขึ้นมาเนี่ย นะไม่เป็นไปตามสัญญาโกหกประชาชน นะครับสรุปก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ได้ไม่แก้ได้แต่ต้องทำประชามติก่อนที่จะมาแก้นั่นคือข้อแรกถ้าไปทำอะไรก่อนไปตั้งสสลงสสลก่อนก็จะมีปัญหาและก็มีความผิดตามกฎหมายในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้ว เกมรัฐบาลดึง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะฮะการปกครองเนี่ยไปดึงเกมเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เชี่ยไว้แต่แรกยิ่งรากไปก็ยิ่งวุ่นวาย การแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ได้ แก้ไม่ได้ม็อบก็จะไม่หยุดเห็นไหมแก้ได้ไม่ได้ม็อบก็จะไม่หยุดพอแก้ได้ไม่ได้ม็อบก็จะไม่หยุดมันจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น ประเด็นที่คือที่สำคัญคือใครเป็นคนสั่งการให้แก้รัฐธรรมนูญและใครได้ประโยชน์จากการแก้รัฐธรรมนูญ นะครับที่ผ่านมาคนที่ได้ประโยชน์จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีคนตระกูลเดียวครับ เพื่อประโยชน์ของเขาเอง เพื่อประโยชน์ของครอบครัวเขาเองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการทุจริตแล้วหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ เพราะท้ายรัฐธรรมนูญจะมีการขมวดเรื่องของการนิรโทษกรรมเกิดขึ้น เรื่องของการนิรโทษกรรมลองไปย้อนดูในสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เคยมีการเรียกร้องให้มีการนิรโทษกรรมมีขั้นถวายถวายฎีกา สามล้านรายชื่อเพื่อทำการถวายฎีกาประสบความสำเร็จไหมก็ไม่ประสบความสำเร็จ พอไม่ประสบความสำเร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นจนเป็นที่มาของการเผากรุงเทพมหานคร จำได้ไหมฮะ จากคนเสื้อแดง คราวนี้คนเสื้อแดงโผล่ละ บางคนว่าโอ้ยม็อบมันกล่อยเดี๋ยวมาอีก คอยดูฮะ นางทางเดียวกันรัฐบาลต้องอาศัยจอนที่ ม็อบกำลังอ่อนแอทำการกวาดล้างเป็นเรื่องปกติ นะครับ ตอนนี้ รัฐธรรมนูญแก้ได้ไหมแก้ได้ต้องผ่านประชามติถ้าไม่ผ่านประชามติก่อนแล้วไปแก้คุกฮะ คอยดูนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย ในยุคก่อนๆเรายังเห็นคุกรัฐมนตรีเห็นคุกสส เห็นประปรายแต่ผมมั่นใจนะว่ารอบนี้คุกยกเข่งอ่ะไม่ใช่ธรรมดานะคุกยกเข่ง ใช้คำพูดนี้เลย นะครับว่าไปผ่านขึ้นมามีปัญหาแน่ นะครับฝ่ายใครจะพูดอะไรโน่นนี่นั่นมันจะต้องผ่านอย่างนั้นอย่างนี้แสดงความเห็นก็ไปโหวตเองง่ายจริงก็ไปโหวตเองสสเพื่อไทยก็ไปโหวตเลยฝ่ายค้านโหวตเลยโหวตผ่านเลย นะครับ พี่ศรีสุวรรณจรรยาบอกผ่านเมื่อไหร่หรือมีการโหวตเมื่อไหร่เมื่อนั้นน่ะ เขาจะร้องต่อปปชเอาผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดจากสสเหล่านี้งานนี้ซวยมันไหลไม่ใช่ธรรมดา นะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังคงเป็นล็อกที่ติดมันแก้ไม่ได้หรอก นะฮะปลายทางของคนเจตนาที่ต้องการเพื่อประโยชน์ของเขาเอง ถามว่าคนที่เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองฝั่งชาติไทยเนี่ยก็รู้อย่างรู้หมดแล้ว ว่าไอ้พวกนี้ทำเพื่อใครทำอะไรทำที่ไหนทำอย่างไรมีเจตนาอย่างไร มีวัตถุประสงค์อะไรสั่งการตัวละครไหนบ้าง นะจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้ หลังการก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจผมสังเคราะห์ให้บอกว่าหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจจบพลเอกประยุทธ์ผ่านแต่คราวนี้ ม็อบจะไม่หยุดและจะเรียกร้องเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นปัจจัยสำคัญเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม ผมเรียนย้ำอีกครั้งนะ ถ้ารัฐบาลไม่สามารถทำการสกัดม็อบเหล่านี้หรือไม่สามารถเปิดยุทธการไตรรงค์อย่างเต็มรูปแบบ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นประเด็น ชนวนสำคัญเกิดสงครามกลางเมืองเกิด สงครามกลางเมืองเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งและจะหนักกว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พอม็อบที่มาครั้งนี้เป็นม็อบเด็กเยาวชนโดนกวาดไปแล้วทับหน้าโดนกวาดจนเละตอนนี้เขาเหลือเฉพาะทัพหลวง รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์พลาด ที่ไม่ส่ง นะครับคนลงสมัครเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด และคนลงส่งส่งลงเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ก็เลยมีการขนม็อบ จะมีการขนม็อบเข้ากรุงเทพมหานครจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอย่างน้อยสิบจังหวัด นะครับ สิ่งเหล่านี้คอยดูให้ดีจับตาให้ดีมันอาจจะฟลุกอีกก็ได้นะที่ผ่านมามันก็ฟลุกนะ ผมเรียนไปแล้วว่าหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จะหนักจะหือขึ้นคอเลยเขาก็พยายามสกัดในทุกวิถีทางแหละ นะครับแต่คราวนี้มันต้องกวาดล้างอะ ทัพหน้ากำลังอ่อนแอเดี๋ยวทัพหลวงก็มา ช่วงเวลาไหนมันจะมาในเชิงสถิติทางการเมืองก็หลังจากวันที่สามสิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอะไรนะฮะเจ็ดวันนะ ก่อนวันจักรีนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ข้าพระพุทธเจ้า จักพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ชีวิต ของชายทหารกล้า เปี่ยมศรัทธา รักษากว่าชีวิต ทหารไทย ไม่กลัวชีวาสิ้น รักแผ่นดิน ยิ่งกว่าใครๆจะขอทำดีเพื่อพ่อ ตามรอยพ่อที่ทรงแนะแนวทาง จะขอทำดีทุกอย่าง ให้พ่อ ได้ภาคภูมิใจ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวงที่อยู่บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย จะขอทำดีเพื่อพ่อ รับใช้ชาติเป็นทหารของพระราชา ถึงจะตายถึงจะโดน ใครฆ่า จะรักษา แผ่นดินนี้ของเรา เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชา ที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ เรามีในหลวงที่คอยห ห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวง ที่อยู่บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชา ที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์ เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชา ที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์